พัฒนาชุมชนจังหวัดสุรินทร์ตลอดทั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้องที่ได้ร่วมจัดกิจกรรมเดินแบบในครั้งนี้ขึ้น ขอให้งานในคืนนี้ จงประสบความสำเร็จลุล่วงไปด้วยดี กระผมขอเปิดงานร้อยสีพันลาย ไหมสุรินทร์พันล้าน รวมใจภักดิ์สืบสานพระราชปณิธาน พระมารดาแห่งไหมไทย ปี 2568 ณ บัดนี้
ค่ะขอกราบขอบพระคุณนะคะท่านทันบุญญตุลานนท์นะคะอธิบดีผู้พิพากษาศาลอาญาคดีทุจริตและประพฤติมิชอบภาค 3นะคะที่ได้กรุณาให้เกียรตินะคะเปิดการเดินแบบผ้าไหมอย่างเป็นทางการนะคะและที่สำคัญอย่างยิ่งท่านยังได้ให้เกียรตินะคะเป็นผู้แสดงแบบด้วยนะคะและในช่วงนี้ค่ะขอซาวดนตรีนะคะส่งท่านประธานแล้วก็ผู้แสดงแบบทุกท่านค่ะ ท่านสามารถเดินออกด้านข้างก่อนนะคะแล้วก็ค่ะ ค่ะในช่วงนี้ก็จะเป็นการถ่ายภาพนะคะเอ๊ะเมื่อสักครู่นี้เรายังไม่เห็นท่านวสันต์ชิงชนะเดินแบบนะคะแต่ตอนนี้นี่ได้ขึ้นมาแล้วนะดิฉันจำถ้าจำไม่ผิดนะคะ
ครับ เอาเป็นว่าท่านยังไม่เดินแต่ขอให้ท่านยกมือแล้ว FC กรี๊ดให้ท่านในหนังได้ไหมครับขอท่านวสันต์จริงนะโบกมือให้กับ FC หน่อยครับ